ตี้จะพามาชมเป็นกระบะแคปยกสูงตัวเริ่มต้นของค่าย ฟอร์ดเรานั้นเป็นโปรโมชั่นนะคะ โปรดีๆฟรีชุดแต่งจากนัตตี้จะเป็นกระจังหน้าในแบบของ Raptor นะคะเราติดตั้งเพิ่มให้กับลูกค้านะคะ เป็นไฟมัดแตงแบบเต็มระบบเลยนะล้อหมุดขนาด หก นิ้วนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีดำด้านตัวหมุดเนี่ยจะเป็นหมุดหลอกนะคะ จะไม่นี้จะเปลี่ยนให้กับลูกค้าเป็นขอบ สิบแปด อย่าเพิ่งจองรถกับใครนะคะ ถ้ายังไม่ได้คุยกับนัตตี้ สวัสดีค่ะ ก็มาพบกับนัตตี้ที่ Channel M and N Ford อีกเช่นเคยนะคะสำหรับรีวิวนี้นะคะนัตตี้จะพามาชมเป็นกระบะแคปยกสูงตัวเริ่มต้นของค่าย ฟอร์ดเรานั่นเองนะคะ ราคาของเขานะคะจะอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นสองพัน บาท มาพร้อมกับเครื่องยนต์นะคะดีเซลเทอร์โบ สองจุดสอง ลิตร แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้านะคะ แล้วก็สำหรับรุ่นนี้นะคะ เป็นรุ่น XL Plus Sport นะคะ จะมีเฉพาะเกียร์ธรรมดาเท่านั้นนะคะ เป็นเกียร์ หก สปีด เป็นโปรโมชั่นนะคะ โปรดีๆฟรีชุดแต่งจากนัตตี้อีกเช่นเคยนะคะ อย่าเพิ่งจองรถกับใครนะคะ ถ้ายังไม่ได้คุยกับนัตตี้ เดี๋ยวนัตตี้จะพาไปรับชมกันนะคะ ว่าคันนี้ลูกค้าเลือกชุดแต่งมาแล้วนะคะ แล้วนัตตี้ตกแต่งให้เนี่ยเสร็จแล้วเนี่ยหล่อขนาดไหนนะคะ แล้วแบบว่าจัดเต็มขนาดไหนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ Channel M and N Ford นะคะ ให้กับนัตตี้ด้วยที่สำคัญอย่าลืมกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปของนัตตี้ค่ะ มารับชมกันเลยค่ะว่าคันนี้หล่อขนาดไหนเนาะ เริ่มจากทางด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะ ตัวนี้นะคะกระจังหน้าที่ลูกค้าเห็น จะเป็นกระจังหน้าในแบบของ Raptor นะคะ แล้วก็นัตตี้ใส่นะคะ detail รายละเอียดให้กับลูกค้าเป็นตัวอักษรฟอนต์นะคะ F O R D ตัวใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าขอมาว่าเป็นสีดำนะคะ ตัดกันกับสีขาวเพื่อให้เข้ากันกับสีเดียวของตัวรถ แล้วก็ให้ตัวหน้ากระจังดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้นด้วยการที่นัตตี้ใส่ไฟ แอล อี ดี นะคะ แบบขีดยาวตรงนี้เลยเพิ่มเข้ามาให้ พอตอนกลางคืนนี่ ตัวรถด้านหน้าเราคือจะหล่อมาก เพราะว่ามันจะลงตัวด้วยกันกับไฟหน้าที่นัตตี้จัดเปลี่ยนให้กับลูกค้า เดี๋ยวนัตตี้พาไปชมอีกทีนึง มาดูทางด้านบนนะคะ ตัวนี้จะเป็นสกู๊ปฝากระโปรงหน้าทรงสูงนะคะ จัดทำให้กับลูกค้าเป็นสี two-tone นะคะ ก็คือสีขาวสีเดียวกับตัวรถ ตัดด้วยกันกับสีดำด้านนั่นเอง ทางด้านบนนะคะ ติดสติกเกอร์คำว่าออฟโรดให้กับลูกค้าด้วยค่ะ อ่า เรามาดูในส่วนของไฟ ตรงนี้เป็นไฮไลท์พิเศษเลยที่จัดติดตั้งเพิ่มให้กับลูกค้านะคะ เป็นไฟมัดแตงแบบเต็มระบบเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นไฟมัดแตงสามขีด แล้วก็จะมีเป็นไฟ Daytime Running Light เป็นไฟ แอล อี ดี นะคะ เป็นไฟเลี้ยวด้วยนะคะ ตัวนี้ ตรงส่วนนี้เลยจะเป็นไฟวงแหวนวงกลมนี้นะคะ เป็นไฟ แอล อี ดี สีขาวมาพร้อมกับทางด้านในเลยค่ะ ลูกแก้วตัวนั้นนะคะ จัดทำสีให้กับลูกค้าเป็นสี red eye นะคะ หรือว่าสีแดงนั่นเอง หรือลูกค้าท่านใดอยากได้เป็นสีน้ำเงินนะคะ นัตตี้จัดทำให้ได้เช่นกัน เรามาดูในส่วนของกันชนทางด้านหน้านะคะ อย่างที่นัตตี้แจ้งเมื่อต้นคลิปไปนะคะ ว่าเป็น ฟรีชุดแต่งเต็มสำหรับคันนี้เป็นฟรีชุดแต่งเต็ม HAMER รอบคันนะคะ ตัวกันชนหน้าเป็นของ HAMER นะคะ มาพร้อมกับห่วงลากจูงสีแดงนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวยางนะคะ กันกระแทกกันเสียงดังของตัวห่วงเนาะ ในส่วนของตัวกันชนเขานะคะ จะมาพร้อมกับไฟสปอตไลท์ อ่ามาให้ด้วยเลย ตรงส่วนตรงนี้นะคะนัตตี้จัด ติดตั้งเพิ่มให้กับลูกค้านะคะ เป็นไฟตัดหมอกแบบ แอล อี ดี ค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อทางด้านข้างค่ะ เรามาดูในส่วนของทางด้านข้างกันนะคะ ตัวนี้เลยนะคะ ติดตั้งให้เป็นคิ้วล้อหมุดขนาด หก นิ้วนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีดำด้านตัวหมุดเนี่ยจะเป็นหมุดหลอกนะคะ จะไม่เจาะตัวถังของลูกค้าแต่อย่างใดนะคะ ไม่เจาะตัวถังรถเลย ในส่วนของคิ้วล้อก็จะยิงซิลิโคนให้งานอย่างเรียบร้อยเลยนะคะ ตัวนี้ เก็บงานเก็บรายละเอียดได้อย่างดีมากเลยนะคะ มาดูในส่วนของตัวแม็กยางเดิมๆเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้แม็กยางเขาจะเป็นขอบ สิบเจ็ด นะคะ ตัวนี้จะเปลี่ยนให้กับลูกค้าเป็นขอบ สิบแปด ตัวแม็กเนี่ยลูกค้าเลือกมานะคะ เป็นสีดำเงานะคะ แล้วก็ ตัดแต่งด้วยนะคะ สีโครเมียม สีบรอนซ์เงินนั่นเอง ในส่วนของตัวยางนะคะ จะเป็นยางของ Monster ซีรีส์ยางนะคะ จะอยู่ที่ สอง หก ห้า หก สิบ อาร์ สิบแปด นะคะ ตัวแม็กยางเนี่ยนัตตี้มีให้ลูกค้าเลือกมากมายหลายลายเลยค่ะ ตัวนี้ยางจะเป็นยาง all terrain นะคะ สามารถวิ่งได้ทั้งทางเรียบแล้วก็ลุยเลยไปได้ทุกสภาพถนนเลยค่ะ เรามาต่อกันที่ตัวนี้เลยจะเป็นครอบหูกระจกมองข้างแบบมีไฟนะคะ ตัวนี้เป็นไฟ แอล อี ดี นะคะ ไฟเลี้ยว แอล อี ดี นะคะ แล้วก็ข้างล่างอะค่ะจะเป็นไฟ แอล อี ดี เป็นไฟ Daytime Running Light มานะคะ เป็นสีขาวไฟ แอล อี ดี สีขาว แล้วก็จะมาพร้อมกับนะคะ ไฟส่องสว่างทางเดินให้กับลูกค้าด้วยขณะที่เราเปิดประตูอ่า บางทีลูกค้าไปจอดรถในที่มืดนะคะ ตัวนี้จะช่วยส่องสว่างทางเดินให้ด้วยนะคะ คิ้วกันสาดนะคะ จัดติดตั้งให้เรียบร้อยเลย ทางด้านบนราวหลังคานะคะ เป็นราวหลังคาสีดำด้าน ตัวนี้เราจะไม่ได้เจาะกับตัวถังรถนะคะ ก็จะ ทำการติดยิงซิลิโคน สาม เอ็ม แล้วก็ยิงซิลิโคนให้อย่างดีเลยนะคะ ตัวนี้ติดให้เพื่อตัวรถดูเท่ขึ้นนะคะ แต่ลูกค้าไปโหดไม่ได้นะคะ ต่อมาที่ตัวฟิล์ม ตัวนี้จัดติดตั้งให้กับลูกค้าเป็นฟิล์มนะคะ บานหน้า หกสิบ นะคะ แล้วก็รอบคัน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สีดำค่ะ ในส่วนของตัวนี้จะเป็นเบ้ารองมือเปิดนะคะ ช่วยในเรื่องของการกันรอยขีดข่วนได้ด้วยนะคะ ในส่วนของสติกเกอร์นะคะ ลูกค้าเลือกมาเป็นสติกเกอร์สาดโคลนลายนี้เลยนะคะ แล้วก็ติดตัวอักษรนะคะคำว่าออฟโรดนะคะ เพื่อให้เข้ากันกับตัว ฝากระโปรงหน้าที่ติดไปให้กับลูกค้านะคะ ในส่วนของสติกเกอร์เดี๋ยวลูกค้าเลือกลายได้นะ มีลายให้เลือกมากกว่า สามสิบถึงสี่สิบ ลายเลยนะคะ แต่ว่าถ้าลูกค้าท่านใดอยากได้ลายสติกเกอร์ที่เป็นแบบของตัวเองนัตตี้ก็สามารถจัดให้ได้เช่นกันค่ะ เรามาดูในส่วนของบันไดนะคะ ตัวนี้ก็ติดตั้งให้นะคะ เป็นบันไดเหล็กของ HAMER นะคะ จะมาพร้อมกับไฟส่องสว่างทางเดินให้ด้วยเช่นกันนะคะ ตัวนี้ทางด้านล่างเลย ตัวนี้สามารถรองรับน้ำหนักได้ดีนะคะ ไม่ต้องกังวลเลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นครอบฝาถังน้ำมันนะคะ ช่วยในเรื่องของการกันรอยขีดข่วนเช่นกัน ทางด้านบนเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็น roll bar เหล็กของ HAMER นะคะ เป็น roll bar เหล็กแบบแขนยาว มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามค่ะ ตกแต่งด้วยสติกเกอร์ สี่คูณสี่ มาให้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้ เปลี่ยนไฟหน้าแล้วนะคะ ไม่พลาดค่ะ ที่จะเปลี่ยนไฟท้ายให้กับลูกค้านะคะ ตัวนี้เปลี่ยนไฟท้ายให้กับลูกค้าเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะคะนัตตี้จะเรียกว่าไฟท้าย แอล อี ดี ตัว J แล้วกันนะคะสำหรับ สำหรับไฟแบบนี้เนาะ ด้วยตัวโคมของเขาก็จะรมดำมาให้ด้วยเลยนะคะทำให้ตัวตัวรถของเรามันดูดุดันแล้วก็ดูหล่อมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ มาต่อกันที่ ฝาท้าย ตัวนี้ติดตั้งให้เป็นครอบฝากระบะท้ายนะคะ หรือจะเรียกว่ากาบฝาท้ายก็ได้ค่ะ ตัวนี้ก็ช่วยในเรื่องของการกันรอยด้วย แล้วก็พอติดตั้งไปแล้วทำให้ตัวรถเราดูหล่อยิ่งขึ้น ดูบึกบึนมากยิ่งขึ้นนะคะ ตัวอักษรฟอร์ดตัวใหญ่ๆตรงนี้นะคะ ลูกค้าเลือกมาเป็นสีขาวเพื่อให้เข้ากันกับสีเดียวของตัวรถนะคะ ลูกค้าท่าน ท่านใดอยากได้สีแบบไหนนะคะนัตตี้จัดให้ได้เช่นกันค่ะ มาต่อกันที่ด้านล่างนะคะ ที่ตัวกันชนท้าย ตัวนี้จัดติดตั้งเพิ่มให้เป็นกันชนท้ายของ HAMER นะคะ มาพร้อมกับห่วงลากจูงสีแดง แล้วก็ไฟนะคะจะเป็นไฟ แอล อี ดี นะคะ เป็นไฟถอยและเป็นไฟเลี้ยวมาให้ด้วยเลยค่ะ มาพร้อมกับไฟส่องสว่าง กรอบป้ายทะเบียนให้ด้วย ส่วนตรงนี้นะคะจัดติดตั้งให้เป็นหัวบอลลากจูงนะคะ ตัวนี้สามารถลากจูงได้เลยค่ะ เราก็ใช้งานได้จริงนะคะ ในส่วนของตัวกันชนนะคะ จะมีเป็นแผ่น กันลื่นให้ด้วยค่ะตัวนี้ มาต่อกันที่ด้านในของห้องโดยสารนะคะ เปิดมาเห็นเด่นชัดเลยค่ะ จะเป็นเบาะหนังนะคะ เดิมๆเขาจะเป็นเบาะผ้านะคะ ที่มากับตัวรถนัตตี้จัดติดตั้งให้จัดเปลี่ยนให้เป็นเบาะหนังนะคะ สีดำเดินด้ายสีแดงแล้วก็ตัดแต่งคลิปด้วยสีแดงนะคะ ให้เบาะหนังตัวให้ตัวเบาะเนี่ยค่ะดูโดดเด่นนะคะ แล้วก็ในส่วนของตรงส่วนที่เป็นแคปนะคะ ก็จัดติดตั้งให้กับลูกค้านะคะ เป็นเบาะแคปแบบมี ตัวนี้จะมีแบบที่พิงด้วยนะคะอ่า แล้วก็มาดูในส่วนของหน้าจอนะคะ จัดเปลี่ยนให้เป็นหน้าจอ Android นะคะ ขนาด เก้า นิ้วนะคะ เป็น Android หน้าจอ Android แบบสัมผัสนะคะ ตัวนี้ในส่วนของหน้าจอ Android เนี่ยจะเหมือนโทรศัพท์เครื่องนึงเลยค่ะ ที่เราใช้เขาจะมีแอปพลิเคชันต่างๆขึ้นมาให้หมดเลยนะคะ มีตัว Navigator นำทางให้ด้วยค่ะ แล้วก็ในส่วนของหน้าจอเนี่ยจัดติดตั้งให้เป็นกล้องบันทึกนะคะ แล้วก็เป็นกล้องถอยให้ด้วยนะคะ ตัวนี้เป็นกล้องบันทึกหน้านะคะ ตัวนี้ พอดีจะยังไม่ได้ติดให้กับลูกค้านะคะ เดี๋ยวจะรอให้ฟิล์มเซ็ตตัวก่อนค่ะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูไฮไลท์พิเศษกันอีกส่วนหนึ่ง ตัวนี้จะเป็น snorkel นะคะ ติดตั้ง snorkel เพิ่มให้กับลูกค้าด้วยสำหรับ snorkel ตัวนี้จะทำการต่อเข้ากันกับกรองอากาศนะคะ ของตัวรถให้เรียบร้อยเลยนะคะ สามารถลุยน้ำได้เลยนะคะ ตัวนี้ลุยงานลุยน้ำได้จริงใช้งานได้จริงค่ะ ก็นัตตี้ได้พาชมนะคะสำหรับรุ่น XL Plus Sport นะคะ ที่มาพร้อมกับโปรโมชั่นดีๆของนัตตี้เช่นเคยนะคะ ฟรีชุดแต่งเต็มให้กับลูกค้า ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจสไตล์การแต่งแบบนี้นะคะ หรืออยากได้สไตล์การแต่งแบบไหนดูรีวิวนัตตี้นะคะ แคปหน้าจอ แล้วทักไลน์หานัตตี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวนัตตี้จะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้นะคะ ทั้งทางด้านบนนะคะ แล้วก็ทางด้านล่างใต้คลิปนี้ เบอร์โทรศัพท์ของนัตตี้นะคะ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า ห้า สอง สอง แปด แปด เจ็ด โทรมาสอบถามข้อมูล เบื้องต้นหรือข้อมูลเพิ่มเติมได้ตลอดเวลาเลยนะคะ แล้วก็ location ของโชว์รูมนะคะ จะอยู่ทางด้านล่าง Ford Auto Gallery Pathumthani นะคะ โชว์รูมที่มียอดขายอันดับหนึ่งถึงห้าปีซ้อนนะคะ แล้วก็ฝากนะคะ กดไลค์กดแชร์เพจ Facebook ให้กับนัตตี้ด้วยนะคะ ชื่อ M&N FORD เหมือนกันค่ะสำหรับวันนี้นัตตี้ต้องขอจบรีวิว เจ้า Ford XL Passport ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากดสั่นกระดิ่งติดตามมาได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ